โล โล ดัง หัวหาม หัวหามดังแล้วตัวนี้ โล ประกาศจากผู้ใหญ่บ้าน เป็นจั่งใด พี่น้องป้องปายบ้านเฮา เรื่องเงิน 5,000 นี่ใช้เบิดไป ซื้อเบิดไป เห็นแต่พากันเอาไปซื้อเลข ซื้อไปซื้อมาแล้วบ่มีเงินใช้ ซั่นเด้ <laughs> สอง เรื่องเรียนออนไลน์ เบิ่งลูกเบิ่งหลานแหน่ อย่าสิเบิ่งตั้งแต่โทรทัศน์ พาลูกนอนเว็นไปทั่วทีปทั่วแดน เบิ่งดูแลกันลูกหลาน ช่วงนี้สถานการณ์จั่งซี้ บ่ได้ไป เรื่องที่สาม หน้ากากอนามัยเด้อ หน้ากากอนามัย ใช้แล้วก็ซักนำแหน่ ขี่กายไปเหลียวเบิ่ง ดำปือลือลำคีรี มันสิเอาจั่งใดใส่ มันสิบ่ได้ตายย้อนโควิด มันสิตายย้อนหน้ากากอนามัยนั่นละ มันบ่สะอาด เรื่องที่สี่ ลูกหลาน ซุมวัยรุ่น ได้เงิน 5,000 สูอย่าหองหลาย เปิดแต่รีสอร์ท ไปยามใดก็เห็นแต่รีสอร์ท กูไปยามใดก็ซ่าง เห็นแต่รีสอร์ท กูสิเข้าก็บ่ได้เข้า ก็ยังว่าเขาเคอร์ฟิว เขาเคอร์ฟิว เข้าใจบ่ ลูกหลานป้องปาย เอิ้นกูนำแหน่ คันผู้สาวหลายนั่นก็เลย <laughs> เอาจบประกาศก็ดีละ